ยิงแม่ง โอ๊ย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 ใครยิงกูวะ ใครยิงใครยิงอ๋อมึงนี่เอง ฮึบ superhero landing เดี๋ยวนะทำไมสีคล้ายๆกูหน้าตาก็คล้ายๆกู เออมึงคือดีเซปติคอนใช่ไหม กูออปติมัสพาม กูก็ออปติมัสพาม ไม่นั่นชื่อกูออปติมัสพาม มึงล้อกูเล่นใช่ไหม กูไม่ได้ล้อเล่น นะมึงก็มาต่อยกับกูมาไอสัตว์ได้ เออ เอามึงมีขวานกูมีดาบแล้ววะเออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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 อ๋อ เออ เออเล่นหมัดดีกว่ามา เออเฮ้ย เออ มึงรู้จักเสาไฟไหมเสาไฟอ่ะ มึงรู้จักไหมเสาไฟเออ เออ โอ้หน้ามืดเลยกู นี่แหละออปติมัสพามของแท้ ออปติมัสออปติมัสออปติมัสบอกมึงอ่ะเอานี่ไปแดกซะมึงโอ้ย เอาอีกเม็ดอ้อ สัตว์เอ้ยแม่งมีปืน มีอะไรจะสั่งเสียก่อนตายไหมมึง มีแน่นอนแต่ไม่ใช่วันนี้อ๋อ แต่โลกกูแปลงเป็นปืนได้เว้ย เอออ้อโอ้ย อ้อแม่งให้กูหนีก่อนละ จะหนีไปแค่ไหนครับน้องเออ เฮ้ยแม่งหนีไวจังวะ ฮึบอ้าวแม่งหายไปไหนวะ อยู่ทางนี้ครับน้องเอออ๋อ อ๋อเฮ้ยเฮ้ยเล่นทำไมวะปงปืนอ่ะ เออ เออ เอาอีกเม็ดไป ฮ่าฮ่ามีอะไรจะสั่งเสียก่อนตายไหมมึง เอานี่ไปแดกซะมึงเฮ้ย ตายซะมึง อ้า โอ้ เจ็บชิบหายเลยโอ้ยแม่งเจ็บเหมือนกันวะ หน่อยเนี่ยมึง เฮ้ย งั้นมาตัดสินกัน ว่าใครคือออปติมัสพามของแท้ก็มาสิวะเฮ้ย หยุด จะทะเลาะกันทำไม กูนี่แหละออปติมัสพามของแท้ เอาไงดีวะเล่นแม่งเลย จัดไป อะไรวะเฮ้ยเดี๋ยวออปติมัสเหรอออปติมัสเหรอออปติมัสเหรอออปติมัสหน้าตาอย่างงี้เหรอฮะ ออปติมัสเหรอกูนึกว่าข้าวต้มมัดไอสัตว์ เฮ้ย